ประวัติความเป็นมาของอัลอักซอ ชื่อของพื้นที่อัลอักซอ มีความหมายสองประการในภาษาอาหรับ ประการแรกคือไกลที่สุด หมายถึงระยะห่างจากเมกกะ และสูงสุด ซึ่งหมายถึงสถานะในหมู่ชาวมุสลิม และเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศาสนาอิสลาม เช่นเดียวกับกะบะในเมกกะ และมัสยิดของศาสดามูฮัมหมัดในเมดินา ชาวมุสลิมยังเชื่อด้วยว่าเป็นสถานที่ซึ่งศาสดามูฮัมหมัดนำบรรดาศาสดาพยากรณ์ของเขาในการละหมาดหลังการเดินทางยามค่ำคืนอันน่าอัศจรรย์จากเมกกะไปยังกลุ่มเยรูซาเล็มที่รู้จักกันในชื่ออิสราวันมิราช จากนั้นเสด็จสู่สวรรค์เพื่อพูดคุยกับพระเจ้า สถานที่แห่งนี้คือสิ่งที่ต่อมาเป็นที่รู้จักในนาม Dome of the Rock เป็นผลงานสถาปัตยกรรมอิสลามที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังมีอยู่ในโลก โครงสร้างเริ่มแรกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ เจ็ด ตามคำสั่งของอับดุลมาลิกบินมาวัน คอลิฟที่ ห้า แห่งราชวงศ์อุมัยยะ ตอนใต้สุดของอาคารนั้นคือมัสยิดอันกิบลี ซึ่งเป็นจุดเน้นสำหรับการละหมาดเป็นกลุ่ม เดิมสร้างขึ้นโดยคอลิฟะห์องค์ที่สองของศาสนาอิสลาม ภายหลังการพิชิตของชาวมุสลิม ผ่านการบูรณะและขยายหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ รวมถึงโดยราชวงศ์อุมัยยะห์ ราชวงศ์อับบาซิด และต่อมาโดยจักรวรรดิออตโตมัน